สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เราจะมา react หนังสั้น Shining in My Eyes ของ Billkin PP ที่นาดาวทำร่วมกับ OPPOChina
ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลย
พร้อมแล้วไปค่ะ
能不能和你竭尽全力奔跑，
ฉันคือนี้ไง
乘着海平线。เหี้ยกว่าจะจำเนื้อร้องได้อะวงกูแม่งบทให้ร้องเพลงจีนเป็นเพลงเปิดเลย วงกูเท่ปะ
อุ้ยเสื้อแซ่บ
ตื่นเต้นอ่ะ พรุ่งนี้จะได้ขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นครั้งแรก มึงมาดูกูด้วยนะ ฮะ
เอาวิ่งหนีไปไหนแล้วลูกฉัน
พอเรียนจบ มันก็ได้งานทำตามที่มันฝันไว้เลย เรายังไม่รู้เลยว่าเราอยากทำอะไรอ่ะ
โอ้ยสวยจัง
แฟชั่นที่เรียนจบมา
อุ้ย
ก็เพิ่งจะรู้ตัว
ชูส
ว่าชอบแต่งตัวเฉย
<laughs> โอ้โหแหวน
แหวน
กุ๊กทำอาหารเหรอ อืม ไม่น่าดีว่ะ
เสื้อน่ารักมาก
อันนี้ทำอะไรกุ้งดองเหรอ
พอเวลาทำ ก็มีแต่มันคนเดียวนั่นแหละที่ชอบกิน
โอ้ย
เป็นคนไม่มีความฝัน แม่งก็ยากเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
อยากหาตัวเองให้เจอว่ะ
เหมือนแม่เลยลูก
ว่าชอบทำอะไรกันแน่
โอ้ย
เดี๋ยวฝนจะเข้ากล้อง
แต่ก็ยังหาไม่เจอ หรือบางที เราอาจจะเหมาะกับการอยู่เฉยๆก็ได้นะ
อยู่เฉยๆโดยการไปนั่งเป็นแบบเลยเนาะ
เอาไงดีวะ
ขาเล็กมาก
จะทำอะไรกับชีวิตดีอ่ะ <sighs> รู้สึกเหมือนเดินย่ำอยู่กับที่ ไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ ฝนตกตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ข้างนอกมีคนตกอยู่
อุ้ย ดีมากเลย
สบายจัง
อุ้ย
ไม่อยากคิดอะไรแล้ว
ขนตายาวมาก
ในเรื่องก็ฝนตกตอนนี้ก็ฝนตก
อาจจะมีเสียงฝนเข้ามา
เซ็งอะ เสียดาย moment บนเวทีครั้งแรกของกูอะ
มึงเซ็งทำไม ตอนแม่มึงให้เป็นนักร้องร้านอาหารน่ะ มึงยังผ่านมาได้เลย นี่มันแค่ฝนตกเองเดี๋ยวฝนหยุดนะคนแน่นชัวร์
เฮ้ย เอาอะไรมากินตรงนี้วะ
เอ้ย นี่
กุ้งดอง
กุ้งดอง
อ่ะ เอาของกินมาให้เดี๋ยวจะไม่มีแรงร้องเพลง
ยิ้มน่ารักจังเลย
หูยตุ้มหูกับเอียครับ
<laughs> แรงมาก
ขอบคุณนะ เห็นแล้วรู้สึกอยากร้องเพลงคืนนี้ให้ดีเลย
มึงนี่ดีเนาะ รู้ตัวว่าอยากทำอะไรอ่ะ กูยังไม่รู้เลยว่ากูชอบอะไร
เอ้ยกลืนน้ำลายทำไมเนี่ย
มึงก็ เริ่มมองจากอะไรที่มึงถนัดอะดีปะ
โอ้บิวกินดีมาก
อย่างกูนี่ก็ไม่ได้ชอบร้องเพลงตั้งแต่แรกนะเว้ย
ผมยาวอ่ะ
อ๋อ
เหมือนมีคนมาบอกกูว่าเขาคิดว่ากูน่าจะทำมันได้ดีอ่ะกูก็เลยไปลองฝึกร้องดู แต่ตอนนี้ก็เริ่มชอบแล้วนะ
จริง
แล้ว กูถนัดอะไรอ่ะ ก็นี่ ทำอาหารนี่
มันก็กุ้งแช่น้ำปลามันก็ทำง่ายๆว่าใครๆก็ทำได้อะ กูว่ากูทำเมนูอื่นไม่ได้ชัวร์ นี่ขนาดกูทำข้าวผัดให้พ่อกูนะ พ่อยังบอกไม่อร่อยเลย
เฮ้ย แต่มึงยังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้มันพิเศษได้เลยนุ้ย มึงจำได้ปะ อย่างเมื่อก่อนอ่ะกูเป็นคนที่กลัวไอ้ตาสับปะรดมากเลย คือมันหลอนในหัวจนกูแบบกินสับปะรดไม่ได้อ่ะ มึงก็ยังหาวิธีเอาสับปะรดอะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็มาหลอกใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้กูกินเลยเพราะมึงอะรู้ว่ากูชอบกินกุ้งแช่น้ำปลา
เอ้ยมันก็น่ากลัวจริงอะ อื ม
แล้วมึงรู้ว่าตอนที่กูกินมันครั้งแรกแม่งว้าวมากอ่ะ แล้วตอนนี้กูก็ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมึงมาก แล้วก็หายกลัวตาสับปะรดแล้วด้วย
น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่สับปะรด
เวอร์ว่า
เลิศ
โอ้ยรักยิ้ม เสื้อดีมากเลยอะ
หวานอมเปรี้ยว เค็มน้ำจิ้มซีฟู้ดสับปะรด
อวยไหม
เวอร์
อืม
จริงๆ กูว่า มึงก็ลองทำมันให้เต็มที่ดูก่อน จะได้รู้ว่าชอบไหม แต่ถ้าไม่ชอบอ่ะ มึงก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอแหละ
โอ้ยสร้อยเอ่ยตุ้มหูเอ่ยเอียครับเอ่ย
โอ้พอเขาดีมากเลยนะ
เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้ววะ ทุกคน ฝนหยุดตกแล้ว เฮ้ย ห้ามแย่นะเดี๋ยวกูร้องเสร็จแล้วกูมากินต่อ ทุกคน เฮ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ขอเชิญทุกคนมาฟังเพลงจากทางร้านของเราได้เลยนะครับ
กระดุมหนึ่งเม็ดท้วนที่ติดอะ
โอ้ยโอเค ดีจังเลย ดู
นักร้องวงล็อกหนึ่ง
เอ้ ย
มันเป็นคอรัสเหรอวะ
อ๋อร้องเป็นภาษาจีนเหรอ
อ๋อเป็นคอรัส
อุ้ย ดี โอ้ย
โอ้ย ไอดอลไอดอลจีน
โอ้ ย
โอ้
มาแม่
โอ้
โอ้
ย
โอ้
心动不算终点。
โอ้ ยาดอง
那是我一直想要去带你去的海边，让我们共享这么的时间，点点点。
นึกถึงเรื่องอันนั้นอะ ซีรีส์เกาหลีที่เป็นวงดนตรีอะ
อ๋อเอเจล
เออ
หมูกระต่ายอ่ะใช่ไหม
เออใช่ วงนั้นเลย
ตามจริงสอง
เออจางจุนซอกเลยอะ แล้วเสียงเหมือนอะเสียงเหมือนด้วย อ๋อเมื่อกี้คือเป็นภาพที่แบบ พีพีนึกขึ้นเองใช่ไหม ที่เป็นบิวกินร้องคนเดียว
ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะได้เป็นแบบนักร้องเดี่ยวนักร้องนำ
อ๋อ
คือเป็นคอรัส
อืม โอเคเย็นนี้กินกุ้งแช่น้ำปลา
สั่งกุ้งดองเลย
อืมสั่งกุ้ง ตุ้ม อุ้ย เป็นลูกกุ้งแม่ เอี่ยมว่ะ อ๋อมีเมนูขึ้นให้ด้วยเออไม่ใช่เป็นวิธีทำ
เออ
กุ้งแช่น้ำปลา
เอ้ย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสับปะรดครับ
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เนี่ย เดี๋ยวจะลองให้พ่อกับแม่กินก่อนแล้วถ้า work นะก็เดี๋ยวค่อยทำเมนู แต่ไม่รู้ว่าจะ work ว่ะ แต่ก็จะพยายามนะ
ที่เรียงอย่างนี้เหมือนอยู่ในร้านอาหารเลย
อยู่แล้ว
คนไม่ได้
โอ๊ย
เลย เอ้ย
มาเป็นเด็กพี่น้อง
เช็ดเสื้อ
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาสับปะรดให้หน่อย จับดีๆมันตก
ไอชื่อเพลง
มาเร็วมาช่วยหน่อย หั่นอย่างนี้หั่นตรงเนี้ย ลงมา เร็วๆมัน
หั่นเร็วเชฟต้องหั่นเอง
หั่นยาก หั่น
ที่ถ้าจับจะได้ไหมถ้าจับเลย
เน่ นี่หมดเต็มเลยสวยนะ
ภาพสวย น่ารัก
ตลก
เฮ้ย
หั่นเร็ว
เฮ้ย บิวกิ้นพีพีบิวกิ้นกับพีพีกับทะเลนี่คือแบบดีมากเลยเนาะ
The best
<laughs> ไปด้วยกันได้อะ
ไอดอลภาคพื้นทะเลเลย
มันเป็น <laughs> มันเป็นแบบมันเป็นเนื้อหามันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าให้ลองทำไปก่อนอะเออจะใช่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งอะเออเหมือนก็หาตัวเองไปเรื่อยๆไม่ต้องกดดัน
อืม
เหมือนที่แบบ เหมือนบิวกินก็ลองทำก็ลองไปเป็นคอรัสก่อนเออไม่พีพีก็เลยได้แบบเรียนรู้จากบิวกินไง
เออ เออ
ว่าแบบเออ
เขาก็ให้กำลังใจกันดีเนาะทั้งคู่เลย
อืมคำพูดของไงเพื่อนเพื่อนให้กำลังใจกัน
เออน่ารักภาพสวยด้วยนะคะ
เออภาพสวยดีเพลงดีมากเหมือนไอดอลจีนอะ
โอ้
จบ costume ก็คือแบบโอ้
โอ้ เพลงดีมากเออแต่
โห เพลงก็คือแบบ
เป็นจีนที่แบบมาถ่ายที่ไทยอ่ะนึกออกไหมแบบว่าแบบ
อืม อืม
มันเป็นทะเลไงคือเราดูเราก็รู้สึกถึงความแบบว่าเออแบบเนี้ยอยากไปเที่ยวประเทศไทยก็ต้องเป็น feel เนี้ยเนาะเออเป็นทะเลมีแบบ
อืม อืม
คือพ็อปอะไรเขาดีหมดเลยอ่ะ
เออพอปสีมุมกล้อง
เออน่ารักด้วย
โทนสีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเออ
แต่งตัวเออเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ดีอ่ะ
เสื้อพีพีดีมาก
โอ้ เครื่องประดับแน่น
ดีตั้งแต่เปิด
prop แน่น
เออ พบแน่นทั้งคู่เลยนะเครื่องประดับ
prop แน่นทั้งคู่เลย
แหวนบิลกินก็ใส่ตุ้มหูสร้อย ear cuff ใส่หมดโอ้
โอ้ ดีจัง
โห
ดีมากเพลงพอด้วยอ่ะ
ปังปังสมซื้อ เพลงเพราะใช่เพลง
เพลงพอด้วยนะคะ
ดีทำดี
อืม
ปรับปลื้มหัวใจ
ถือว่ามีความสุขน่ารักสดใส
อืม เป็นเรื่องราวของเพื่อนที่ให้กำลังใจกัน
อืม ดีเลย
ดี
อ่ะว่าเราก็ไปหาฟังเพลงดีกว่า
เออไปหาเพลงเต็มๆฟังก่อนไม่
<laughs> ไปหาเพลงนี้ฟังก่อน
ไม่รู้นาดาวจะปล่อยออกมาหรือเปล่า
นึก เออ นึกถึงแบบจางกึนซอกจริงๆอ่ะ
เออ
ดีเหมือนมากเลย
ซีรีส์มันชื่อเรื่องอะไรวะ ที่นาง
ที่นางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายอ่ะ
เออมันปลอมตัวเป็นผู้ชายเข้าไปในอยู่ในวง
เออเข้าไปอยู่ในวงดนตรีอ่ะ
คือมันเก่ามากเลยนะซีรีส์เรื่องเนี้ยตั้งแต่เราอยู่
โอ้ยมากสิ ก็ตั้งแต่เราเป็นเด็กแหละ
มต้นอะ
เออตั้งแต่มต้นอ่ะ
หมู หมูกระต่ายมันชื่อเรื่องอะไรวะ
เออทำไมถึงจำชื่อเรื่องไม่ได้ทั้งๆที่คนดูระเบิดระเบ้อเลยตอนนั้นอ่ะ ใครๆก็ดู เออ You are beautiful
You are beautiful ไหม เออ
น่าจะใช่
ที่แบบ เพลงเยอะๆอะเพลงประกอบซีรีส์เยอะๆเออแล้วก็เป็นวงดนตรี You
เออ I will promise you อ่ะเออ เออ
I will promise you เออเพลงประกอบเออ
You are beautiful เออ
ยังไง
ถูกแล้ว
เป็นวงดนตรีอย่างนั้นนะ
เออปักชินเฮพักชินเฮเออ
เออ นาดาวทำสักเรื่องดิ
เลิศ
ทำสักเรื่องดิที่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับวงดนตรีอ่ะ
เอา รอ
เออ ทำได้นะเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ
เด็กในค่ายเขาก็ร้องเพลงเล่นดนตรีกันได้
ใช่เขาเล่นดนตรีกันเก่งใช่เต้นก็ได้ร้องก็ได้
เออทำสักเรื่องดีเถอะนาดาว
เออดี เอาสิคะรอ
รอค่ะไหนๆก็จะทำเพลงประกอบซีรีส์เยอะขนาดนี้แล้วก็ทำแบบซีรีส์เพลง
เออ ทำเป็นซีรีส์เพลง
<laughs> ไปเลย
วงดนตรีไปเลย
เออ
จัดไปนะคะ
จัดไปเลย
อ่าโอเคถือว่าวันนี้ประทับใจ
สวยเหมือนเดิม
อืม
ทุกอย่าง
ดีดีหมดเลย
ลงตัวบิวกิ้นพีพีกับทะเลคือที่สุด ลูกหลานท้องทะเล
เออ จริงๆเห็นท้องทะเลเราก็นึกถึงอ่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ